ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai Frog วันนี้เราก็อยู่ที่เขื่อนประแสนะมาตามล่าชะโดป๊อกนะครับไปทำเค็มกันวันนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำนะเหยื่อที่ใช้นะครับฤดูกาลตอนนี้นะสำหรับช่วงนี้ที่ผมตกอยู่นะก็เป็นตระกูลพวกเหยื่อปักนะปักดำตื้นนะดำกลางก็ได้นะถ้ามีแต่ดำกลางจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับเพราะว่าหมายที่เราจะเข้าตีวันนี้นะเศษหญ้าเยอะนะครับ action จะเสียก่อนที่ปลาจะกัดเนาะก็ใช้เป็นพวกปักดำตื้นนะหรือไม่ก็เป็นพวก popper pencil ก็ได้นะครับลักษณะเหยื่อก็แบบนี้ครับนี่เลยเนี่ยพวก popper นะ ความยาวอยู่ประมาณสัก7เซนกำลังดีนะครับพวก pencil ก็ราคาถูกครับ pencil กับปลั๊กเนี่ยก็ราคาไม่แรงมากนะเอาติดเอามาทั้งยวงเลยแล้วกันนะครับ ราคาไม่แรงมากนะครับนี่ pencil ครับตัวประมาณสัก7เซน7เซนกำลังดีนะกับชะโดนะไซส์ประมาณเท่าข้อแขนละ นะก็เริ่มสู้แล้วพวกเหยื่อปลั๊กก็ประมาณนี้นะครับปลั๊กดำตื้นสีสันสดใสนะตัวละ40 บาทนะผมใช้ราคาถูกทั้งนั้นนะครับ เห็นไหม ตัวประมาณ7เซนนะทำไมผมไม่ใช้ buzzbait นะครับนะตอนนี้ ที่ผมตีมานะมันกัดนะมันกัดดีมากนะใช้ buzzbait แต่กัดแล้วไม่ค่อยโดนเหยื่อนะครับกัดแล้วเหมือนกับเอาหัวทุ่มประมาณซะมากกว่า มันพยายามกัดแล้วล่ะนะยังไม่แม่นนะครับแล้วก็ในเรื่องของ อุปกรณ์นะฮะอุปกรณ์ที่ใช้นะก็จะเป็นสายใน shock lead นะ shock lead ผมก็ต่ออยู่ที่40 ปอนด์นะครับสาย PE ผมใช้อยู่เบอร์1นะ PE 1 weight คันก็87นะครับส่วนตัวรอกก็ชิมโน่เหมือนเดิมนะครับวันนี้เอาชิมโน่มาลุยจริงๆก็มาหลายรอบแล้วล่ะแต่ไม่ได้บันทึกคลิปไว้เนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูว่าจะมีผลงานเนี่ยจะมีช็อตปลากัดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันมากน้อยแค่ไหนนะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับยังไงก็ถ้าเกิดถูกใจเนาะชมคลิปนี้แล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์ไว้ด้วยแล้วกันแค่นั้นเองนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะหรือถ้าเกิดใครอยากจะ Subscribe ก็ได้กดติดตามก็ดีนะครับเดี๋ยวรอนะเดี๋ยวไป ลุยกันนะตอนนี้ก็รอพวกพี่ๆเพื่อนๆนะ มากันนะอีก2คนนะถ้าไม่ผิดนะที่นัดไว้ นี่ก็เป็นเวลาตั้ง6 โมงแล้วอะดูท่านผู้ชมนะนัดไว้ตอนเช้าๆนี่ก็ เกือบจะ6 โมงครึ่งแล้วน่าจะทันเขาหรือเปล่า
เข้ามาแล้ว
อันนี้ก็ พี่วันลบกับช่างโต นะครับ
อดใจไม่ไหวอ่ะ
ใจไม่ไหวใจไม่ไหวต้องมา ให้ผมตรงนี้แล้วกัน ช่องนี้แล้วผมช่องนี้แหละ โอเคถึงหมายแล้วนะนี่ผมจะใช้เป็น popper ก่อนนะครับ นะ popper ตอนเช้าเรียบร้อยหมายแตกนะครับ รอพี่เก็บอวนมาก่อนนะพักนึงค่อยว่ากันเนาะ
เฮ้ยเขามาวิ่งเพื่อสุขภาพเพราะนั้นเรามาตีปลาเพื่อสุขภาพไม่ได้ไหมวันนี้
ทำไมพี่
แบบเดินตีเวียนทั้งวัน
เฮ้ย โดนแล้วเฮีย เอาแล้ว แม่ นี่ไง มาแล้วตัวแรก
เขาตีมั่วๆเขาก็ได้ช่างโต
ไอ้โด มาแล้วแต้มแรกยังไง popper เคาะงงๆก็แดก
เฮ้ย มันได้กว่านี้เราปกติเราจะแห้วกันนะ
ผมบอกแล้ว มาเฮ้ยพี่รีบกลับไปไหนอะ เอายังพี่ เออตรงนั้นดิ
เมื่อกี้กัดผมใช่ไหม
นี่กัดอีกแล้วพี่ลบโดนแล้วโดนแล้วครับ
เหี้ยเก็บสายพอดี
เตาลบโดนแล้วนะ
เก็บสาย
เตาลบมันถึงแล้วนะ
ช่างโตยังไง
ตัวมาไม่ถึงอยู่เนี่ย
ช่างโตยังไง
เออไหนวะไหนวะ
ช่างโตยังไงครับ
ยังไงยังไง พี่ลบคุยได้แล้วนะ
โอ้
เนี่ย
ยมีช็อตโดดด้วยหนู
ไหนพี่โอ้นี่ไซส์เขาแขนเลย
เบาหน่อย มันมืด ไม่ครับเอาโอ้หมายผมแตกแล้ว
เพนซิลเพนซิล
อุ้ยเหี้ยงามอยู่งามอยู่
นะ นั่นไงโดนแล้ว โดนแล้วเว้ยพี่ลบ เออ โดนสักทีง ติดอีกกู
เดินเข้าไปหามันดิ
อัดมาอัดมาอัดมา คันแรกคันแรก ฮะ10 20ตาดิดไม่แฮะ เรียบร้อย
เดี๋ยวเห็นหน่อยแล้วโอ้
เอาออกมาออกมา เดินกันมา
มาแล้วมันขึ้นจุดเยอะจริง อย่าหลุดนะมึงให้กูรอดก่อน
มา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  โตโดนแล้วเว้ยสวยด้วย โตจูงมาผมไหม
ติดนิดเดียวเอง
เออโดนตาหนึ่ง ตาแม่งดีจัดเลยนะ จะแดกช็อกโกแลต <laughs> โต ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย นี่ไง โดนแล้วโดนแล้ว อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม
อ้าวช่างโตขึ้นมา
อุ้ยกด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  เฮ้ยติดค้างโต จะหลุดแล้ววะ
ไม่น่าหลุดหรอก จับเองเลย
โอ้ยเกี่ยว โตลงเข้าขา
ยังรู้นี่2-3 ตัวนั้น ออกมาออกมาโอ้โห
ไหนพี่ เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วมุยนิ่งมุยว่ายหนีไปหนีออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย
โอ้มาแล้วมาแล้วกัดกัดดูดิ เห็นไหม
ไหนวะ
ขึ้นตามมาน่ะอยู่ตามนี่
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว ตบตีนหน่วงไปเลยพี่เอา โดน มามา
เราพอกันเล่นบ้าง
มา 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 เต็มปากมึงตัวนี้ ปั่นมาเลย ไปที่สายย่อน เฮ้ยตัว
เปอร์กัดเปอร์
ตัวช่วยผมทิ้ง เข้าปากหน่อยทั้งตัว กิปเปอร์
มันก็กัดเป็นซิ่วนะแต่ว่ามันกัดไม่ติด เฮ้ย เฮ้ยจะหลุดจะหลุดเดี๋ยว
เอ้ย เออ แป๊บแป๊บแป๊บ
ออกมาแล้วจูออกมาแล้วเดี๋ยวผมตีเข้ากัน ไม่ดูแม่โคมาโอ้
ทำไงได้ เย้แม่งเข้าลึกเลย สัตว์ไอ้เหี้ยนี่เรียกว่ากลืน
นี่
โดนละ โดนทิ้ง เดี๋ยวเราจะมาลำบากด้วยกันทั้งโต
อะไรของกูวะเนี่ยฮะ
เราจมน้ำไหมน่ะ
เปล่าเปล่า
ติดยาก อุ้ยสวยงามสวยงาม
ขี้เอ้ย popper กูไอ้สัตว์ออกมานี่
อุ้ยติดยากติดยากอุ้ยสวยงามอยู่ใช่ไหม อุ้ยสวยใหญ่อยู่
สี่ละ
ได้ไหมหิว
ได้แล้วได้แล้ว
เอารถตีไว้นั่นน่ะฝูงฝูงฝูงที่เดิมที่เดิมฝูง
ทุลักทุเลหน่อยวะ ขี้เอ้ยอะไร gripper วะเนี่ย
มานี่มาเอา gripper มา
โอ้
gripper มา
ขี้วะน้องตัว ยากว่ะนี่แม่งเล่นยาก เดี๋ยวนะ
ตอนเราเห็นฝูงไหมน่ะมันยังอยู่เลยน่ะ ฝูงนู้นมันตัวโตกว่าใช่ไหม
ทำไม
แสดงว่าปลาเนี่ยมันอยู่แถวนี้แต่มันไม่ขึ้นแค่นั้นเอง
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นมันขึ้นเบาเว้ย
พอถึงเวลาก็
อุ้ยโตขวามือเชี่ย
เอาเถอะ แต่เอาลบตีที่ซ้ายอ่ะไอ้ขวา
นู่นน่ะหยุมหยิมเต็มเลย
นู้นฝูงมันเลื่อนนั่นน่ะ โอ้โหตบลบนั่นแหละตบลบตี นี่ขึ้นละเฮ้ยไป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 เดี๋ยวก็ขึ้น โอ้โหดูนี่ เห็นไหมฝูงใหญ่เลยนู่นอ่ะ
ไหนวะ
ขวาขวา
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วนู่นไง นั่นน่ะ
หาเหยื่อเลยเอา
ไม่ได้พุ่งพี่มันม้วนหลบไปเดม้วนออกกันดิ
อยู่ขวา ขวามันขึ้นเป็นฝูงเลยเมื่อกี้
นี่พี่ลบ
นี่นี่ซ้ายซ้าย
สายอยู่เนี่ยคอมสายกันไปดิโตตี
ค่ำแล้วแมงมุม
ไหนวะ
ฝูงอยู่นั่นแหละที่ผมตีนั่นเนี่ย แต่เหมือนมันตกใจเรืออยู่
รอก่อน ทีเดียวเดี๋ยวเน้นๆ
นู่นหัวโผล่เลย นี่ไข่แตกแคบอยู่นะเดี๋ยวก็ขึ้น
เนี่ยข้างหน้านะเนี่ยนะเนี่ยคือละ พี่ลบเห็นป่ะ นี่ไง
นี่โดน
โดนผมโต
ใช่เหรอ
เออ
เอ้าของใครของผมดิ
ผมไอ้ของโตเฮ้ยโดนคู่ไอ้เหี้ย ไอ้สัสไอ้
ไม่อยู่ไทย
เหี้ยโดนคู่ไอ้เหี้ยดูดิ เออมึงก็โลภมากนะ
เฮ้ยตัวนี้ไม่ได้เว้ย
โดนคู่ไอ้สัสเอ้ย
เจ็ดแค่
โอเคโต gripper ไอ้สัสเอ้ยมึงก็มีอะนะแล้วได้คลิปด้วยนะโตเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ได้คลิปไปโดนคู่ เอ้ยเอาหลุด
โอ้ยรุด ของผมรุดแล้ว
โอคลิปไป
ไม่ใช่จะเพิ่งหย่อนสายเดี๋ยวผมแกะกัน ถือไว้เดี๋ยวผมแกะกัน
อ๋อ เบียร์
เชี่ย ไปลงเครียดเลย
ในชีวิตกูเพิ่งเคยเจอ สัตว์แดกคู่ รวมพลังอัดเลยเนี่ย
มันก็ว่ามันชัดตัวมันก็โดนของผมนะ
ก็ปลามันสั่นหัวผมก็ว่าเอ๊ะมันก็โดนผมนะเว้ย เลยอัดมาเลยเป็นไง โดนทั้งคู่ ไม่ต้องสู้